ฐานทัพร่วมเพิร์ลฮาร์เบอร์ฮิกแคมกำลังดำเนินการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานให้สอดคล้องกับข้อกำหนดของเรือและเรือดำน้ำใหม่จำนวนมากที่คาดว่าจะประจำการในฮาวาย เริ่มตั้งแต่กลางปีพ.ศ. 2571 ตามเอกสารหลายฉบับที่กองทัพเรือเผยแพร่และได้รับการตรวจสอบโดย Naval News งานก่อสร้างที่ฐานทัพเพิร์ลฮาร์เบอร์ฮิกแคมมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมท่าเทียบเรือและอู่แห้งสำหรับการจอดและซ่อมแซมเรือพิฆาตชั้นซัมวอลและเรือดำน้ำชั้นเวอร์จิเนีย ขณะนี้เรือพิฆาตชั้นซุมวาลสองลำกำลังอยู่ระหว่างการปรับปรุงเพื่อติดตั้งขีปนาวุธ Conventional Prompt Strike CPS คาดว่าเรือลำที่ 3 จะเดินทางมาถึงฮันติงตัน อิงเกาอินดัสทรีในเมืองพาสคากูลารัฐมิสซิสซิปปีเพื่อการปรับปรุงในปีพ.ศ. 2569 หลังจากการปรับปรุงเรือทั้งสองลำจะติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง GHGB จำนวน 12 ลูกและขีปนาวุธร่อนโทมาฮอค 80 ลูก